สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูเปิ้ลกันอีกเช่นเดิมนั่นเองค่ะนักเรียนครูนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของยายกะตานะคะ ในเรื่องของหนังสือวรรณคดีลำนำนั่นเองค่ะลูก บทที่6นะคะ ยาย กะตานะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือ วรรณคดีลำนำขึ้นมานะคะ จากนั้นนักเรียนเปิดบทที่6นะคะ หน้าที่74นั่นเองค่ะ74นะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียน เด็กหญิงมะลิ ชื่อเหมือนดอกมะลิ เธอชอบเก็บดอกมะลิมาร้อยมาลัยบูชาพระดอกมะลิสีขาว ส่งกลิ่นหอมกรุ่นอยู่ในสวนหลังบ้าน ทุกวันพระมะลิจะช่วยยายเก็บดอกมะลิไปบูชาพระที่ วัดใกล้บ้าน วันหนึ่ง ยายพามะลิไปทำบุญที่วัดโพ วัดโพเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญมากของกรุงเทพมหานคร ในวัดโพ มีเจดีย์หลายองค์ เจดีย์แต่ละองค์ติดกระเบื้องแต่งลายดอกไม้หลายสีมะลิบอกยายว่า เป็นเหมือนเจดีย์ดอกไม้ ในวัดโพ มีพระอุโบสถหลังใหญ่ และมีพระวิหารหลายหลัง มีรูปปั้นยักษ์มีตุ๊กตาจีนตัวใหญ่หน้าตาท่าทางขึงขังยืนเฝ้าประตู เหมือนคอยจ้องมองคนที่เดินผ่านไปมา มะลิไม่กล้ามองหน้าตุ๊กตาจีน นักเธอกลัวว่ามันจะโกรธถ้าตุ๊กตาจีนโกรธมันคงจะกระโดดเข้ามาจับตัวเธอ ไม่ต้องกลัวหรอกหลานมันเป็นตุ๊กตาหินเท่านั้นเองยายบอกแล้วหัวเราะเมื่อเห็นมะลิทำท่ากลัวตุ๊กตาตัวใหญ่ยายกับมะลิเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถหลังใหญ่ ในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปองค์เล็กและพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีภาพลายไทยและภาพวาดจำนวนมากอยู่ที่ฝาผนัง ยายบอกมะลิว่าภาพวาดนี้มีค่าเราต้องช่วยกันรักษาอย่าไปทำลายมาสิยายจะพาไปดูภาพนิทานเรื่องยายกะตา ปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้าภาพนิทานอยู่ที่ไหนหรือจ้ายายรีบพาหลานไปดูหน่อยมะลิบอกยายท่าทางดีใจ ยายพามะลิไปที่หน้าต่างพระอุโบสถตรงหน้าต่างบานใหญ่มีภาพลายไทยและภาพนิทานนี่ไงล่ะหลานภาพนิทานเรื่องยายกะตา ยายชี้ให้มะลิดูภาพวาด ที่เชิงบานหน้าต่าง หน้าต่างหนึ่งบานมีภาพนิทานหนึ่งภาพหนูอยากฟังนิทานในภาพไหมจ๊ะยายถามมะลิอยากฟังสิจ๊ะยายมะลิตอบหนูรอฟังอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นก็ตามยายมา ยายว่าพลางขยับเข้าไปใกล้บานหน้าต่างแล้วเริ่มต้นเล่านิทานไปทีละภาพ
เรื่อง ยายกับตา ยายกับตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า หลานไม่เฝ้า กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี หลานร้องไห้ไปหาในพราน ขอให้ไปยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี ในพรานว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ หลานร้องไห้ไปหาหนู ขอให้ไปกัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี หนูว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ หลานร้องไห้ไปหาแมว ขอให้ไปกัดหนู หนูไม่กัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี แมวว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ หลานร้องไห้ไปหาหมา ขอให้ไปกัดแมว แมวไม่กัดหนู หนูไม่กัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี หมาว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ หลานร้องไห้ไปหาไม้ค้อน ขอให้ไปยอนหูหมา หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดหนู หนูไม่กัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี ไม่ค้อนว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ ลานร้องไห้ไปหาไฟ ขอให้ไปไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ยอนหูหมา หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดหนู หนูไม่กัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี ไฟว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ ลานร้องไห้ไปหาน้ำ ขอให้น้ำไปดับไฟ ไฟไม่ไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ยอนหูหมา หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดหนู หนูไม่กัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี น้ำว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ ลานร้องไห้ไปหาตะลิ่ง ขอให้ตะลิ่งไปทับน้ำ น้ำไม่ดับไฟ ไฟไม่ไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ยอนหูหมา หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดหนู หนูไม่กัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี ตะหลิ่งว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ ลานร้องไห้ไปหาช้าง ขอให้ช้างไปพังตะลิ่ง ตะลิ่งไม่ทับน้ำ น้ำไม่ดับไฟ ไฟไม่ไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ยอนหูหมา หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดหนู หนูไม่กัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี ช้างว่าไม่ใช่กงการของฉันนี่ ลานร้องไห้ไปหาแมลงหวี่ ขอให้แมลงหวี่ไปตอมตาช้าง ช้างไม่พังตะลิ่ง ตะลิ่งไม่ทับน้ำ น้ำไม่ดับไฟ ไฟไม่ไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ยอนหูหมา หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดหนู หนูไม่กัดสายธนูของนายพราน นายพรานไม่ยิงกา กามากินถั่วกินงาของยาย ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี แมลงหวี่ก็ไปตอมตาช้าง ช้างก็จะไปพังตะลิ่ง ตะลิ่งก็จะไปทับน้ำ น้ำก็จะไปดับไฟ ไฟก็จะไปไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนก็จะไปยอนหูหมา หมาก็ไปกัดแมว แมวก็จะไปกัดหนู หนูก็จะไปกัดสายธนูของนายพราน นายพรานก็ไปยิงกา กาก็ไม่ไปกินถั่วกินงาของยาย ยายก็ไม่ด่า ตาก็ไม่ตีหลาน
ยายเล่าพลาง ขยับตัวไปพลางมะลิก็ขยับตามไปด้วย พอเล่าจบทั้งยายและหลานก็มาหยุดอยู่ที่ภาพสุดท้าย สนุกมากเลยจ้ะยาย มะลิบอก เมื่อได้ฟังนิทานจนจบจ้าสนุกมาก เล่าเรื่องนี้ทีไรยายก็สนุกทุกที ทุกทีไปยายบอกมะลิกลับไปดูภาพนิทานอีก เธอเห็นภาพยายกับตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า ภาพของกาที่มากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดไทนาน ภาพของหลานสองคนที่ไปตามคนนั้นคนนี้ ให้มาช่วย แต่ก็ไม่มีใครช่วย จนในที่สุดมาพบแมลงหวี่ใจดี ยายจ๋า ยายของมะลิเหมือนยายกะตาในนิทานไหมจ๊ะมะลิถาม ไม่หรอก ไม่เหมือนหรอกจ้ะ ยายบอก ยายของมะลิไม่ตีไม่ด่าหลานหรอก ทำไมล่ะจ๊ะยาย มะลิถามอีก ก็เพราะหลานของยายจะไม่ปล่อยให้กามากินถั่วกินงานะสิ ยายตอบ มะลิยิ้มพอใจ รีบเข้าไปกอดยายแล้วกระซิบเบาๆว่ามะลิรักยายที่สุดในโลก เป็นยังไงกันบ้างคะนิทานเรื่องยายกับตา นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่า ยายกับนิทานเรื่องยายกับตานะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับสังคมไทยนะคะ ด้านเกษตรกรรมที่ดี ข้าว ถั่ว งา เป็นอาหารหลักนะคะ แสดงด้วยความรักความห่วงใยของปู่ย่าตายายนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุมากที่ เป็นผู้สูงอายุที่มีต่อหลานนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะแสดงถึงการอบรมสั่งสอนนะคะให้หลานเชื่อฟังคำสั่งของตายายนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะสั่งสอนให้คนไทยนะคะเอาใจใส่ธุระของผู้อื่นอย่าดูดายเมื่อใครมาขอความช่วยเหลือทันทีไม่ควรคิดว่าธุระไม่ใช่หรือไม่ใช่ธุระของตนเองนั่นเองนะคะนั่นก็คือมีความเอื้ออาทรช่วยเหลือทุกข์ของผู้อื่นนะคะนักเรียน ข้อคิดได้เยอะแยะเลยนิทานเรื่องยายกะตานะคะ สำหรับชั่วโมงที่6นะคะครูก็มีแบบฝึกหัดมาฝากนักเรียนกันอีกเหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนนะคะอ่านหนังสือรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาพาทีวรรณคดีลำนำเรื่องยายกะตาหน้าที่ 74 ถึง 92 นะคะก็คือเรื่องที่เราอ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะคะและให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 124 ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ใหญ่นะคะ หน้า 124 นะคะลูกตอบคำถามต่อไปนี้นะคะจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่ 6 เรื่องยายกะตานะคะข้อที่ 1ยายพามะลิไปดูภาพนิทานยายกะตาที่ไหน พาดูที่ไหนคะลูก ใครตอบครูได้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะที่ไหนคะที่วัดโพนั่นเองค่ะข้อที่2นะคะ มะลิกลัวอะไรเมื่อไปถึงบริเวณนั้นกลัวอะไรคะ นี่เป็นรูปปั้นอะไรเอ่ยลูก กลัวตุ๊กตาจีนนะคะมะลิกลัวตุ๊กตาจีนนะคะเมื่อเข้าไปถึงบริเวณนั้น ครูจะเฉลยข้อสุดท้ายให้นะคะข้อที่3ยายกะตาปลูกพืชอะไรให้หลานเฝ้าคะ ปลูกอะไร ปลูกถั่วแล้วก็ปลูกงาให้หลานเฝ้านะคะเหลือ2ข้อให้นักเรียนฝึกหัดทำด้วยตนเองนะคะลูก ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของบทอาขยายนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
การอ่านทำนองเสนาะ ความดีความชั่ว หม่อมเจ้าพิจิตรจิราภา ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมัน ปลูกอย่างไรได้ผล อย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลง จงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลง คงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วสาย อย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย
จบกันไปแล้วนะคะ ในส่วนของบทอาขยายนั่นเองนะคะลูกเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกทักษะภาษานะคะ เปิดหน้า125ข้อที่6นะคะ ข้อที่6ใหญ่นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เลือกเติมคำลงในช่องว่างตามเรื่องที่อ่านนะคะ จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่6เรื่องยายกับตานะคะในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนก็จะเป็นคำตอบให้นะคะเป็นคำตอบของบทเนื้อกลอนที่หายไปนั่นเองค่ะลูก เมื่อสักครู่เราได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ความดีความชั่วนั่นเองนะคะลูกทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือเราเอาคำในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละค่ะเอามาเติมลงในช่องว่างที่เขาเว้นไว้ให้นะคะ ปลูกต้นข้าวเกิดอะไรคะ เกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่าปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมั่นปลูกอย่างไร ได้ผลอย่างเดียวกันโอเค ครูเฉลยให้3ข้อนะคะส่วนที่เหลือให้นักเรียนทำเอาเองนะคะลูก อันนี้เราสามารถดูคำตอบได้นะคะ ในหน้าเท่าไหร่เอ่ย ในหนังสืออะไร วรรณคดีลำนำนะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะลูก ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายก็คือแบบฝึกหัดที่8นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะหน้าที่126จนถึงหน้าที่127นะคะข้อ7ใหญ่ถึงข้อ8ใหญ่นั่นเองค่ะเรามาดูข้อ7ใหญ่กันก่อนเลือกคำที่ผสมด้วยสระเดียวกันนะคะลูกไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดเติมลงในช่องว่างนะคะ ตัวอย่างเขาให้มาแล้วเขาจะไปจับกบที่ทุ่งนา ครูใบให้ว่าเป็นสระอะ พอสระอะปุ๊บเราก็ดูเลยมีคำว่าจะกับคำว่าจับคำว่าจะจออะจะไม่มีตัวสะกดส่วนคำว่าจับมีตัวสะกดก็คือตัวบอใบไม้ก็เอามาเขียนได้เลยจะกับจับโอเคไหม ข้อที่1นะคะลูก ตาสือเป็นนักสืบที่เก่งมากอันนี้เป็นสระอือค่ะคือคำว่า สือกับคำว่าสืบนั่นเองค่ะแล้วก็เอามาเติมได้เลยข้อที่สอง อีกหนึ่งข้อนะคะเขาเก็บดอกบัวไปงานบวชอันนี้เป็นสระอัวค่ะ มีคำว่าอะไรที่เป็นสระอัว คำว่าบัวกับคำว่าบวชนะคะก็เอามาเติมได้เลยนะคะส่วนข้อ3 4 5ให้นักเรียนฝึกหัดทำด้วยตนเองนะคะเดี๋ยวครูใบให้ข้อที่3เป็นสระเอ ข้อที่4เป็นสระเอและข้อที่5เป็นสระโอนะคะ หน้าถัดไปค่ะลูกหน้าที่127นะคะข้อที่8ใหญ่เลือกคำที่ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดเติมในช่องว่างให้ถูกต้องอ่านด้านบนนี้ที่ครูเอามาวงกลมนี้ก็คือคำตอบทีนี้ หัวข้อแรกเขาบอกว่าคำที่ไม่มีตัวสะกดหัวข้อที่2บอกว่าคำที่มีตัวสะกดเรามาดูคำแรกกันก่อนคำนี้อ่านว่าชาติคำว่าชาติมีตัวสะกดไหม มีตัวสะกดนะคะถ้ามีตัวสะกดเราก็มาเติมในช่องที่2แบบนี้ คำถัดไปคำว่าพ่อพ่อมีตัวสะกดไหมไม่มีตัวสะกดก็มาเติมในช่องแรก ตอบคำต่อไปคำว่าอะไรกลุ่มคำว่ากลุ่มมีตัวสะกดไหมคะมีตัวสะกดก็คือตัวมอม้านะคะลูกก็เอามาเติมในช่องที่2แบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างให้3ข้อนะคะส่วนที่เหลือให้นักเรียนฝึกหัดทำด้วยตนเองนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ